insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News มีคนบอกว่าการเขียนบทบัญญัติมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคท้ายของกรธ.ไม่ได้ตั้งเอาไว้เป็นกับดัก แปด ปีสำหรับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา เพราะตอนนั้นไม่ทราบว่าพลเอกประยุทธ์จะได้รับเลือกตั้งมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกหรือไม่ จึงเขียนบทบัญญัติที่ครอบคลุมโดยไม่สนใจว่าใครจะเคยเป็นนายกมาจากรัฐธรรมนูญฉบับใด แต่ในช่วงชีวิตเป็นนายกเต็มที่ได้ แปด ปีบางคนก็บอกว่านี่เป็นกับดักเพื่อป้องกันไม่ให้อดีตนายกทักษิณชินวัตรกลับมาเป็นนายก เพราะเป็นมาห้าปีกว่าแล้ว ซึ่งก็มีคนค้านว่าช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โอกาสที่ทักษิณจะมาติดกับดักนี้ไม่มีเลย แต่มีนักวิเคราะห์รายหนึ่งบอกว่าเกมครบ แปด ปีมีผลกระทบโดยตรงต่ออดีตนายกชวนหลีกภัยเป็นสาเหตุโดยอ้อมที่ทำให้ประชาธิปัตย์พังทลายลง และพลังประชารัฐก็ได้เติบโตขึ้นมาแทน ทีมงานจึงวิเคราะห์ต่อก็พบว่าเรื่องนี้นักกฎหมายที่อยู่ในวงการเมือง ย่อมรู้ว่ามาตรานี้จะมีผลต่อใครบ้าง พรรคการเมืองไหนบ้าง แล้วแต่ใครจะหยิบฉวยไปเป็นประโยชน์ทางการเมืองได้ หนึ่ง เป็นแผนสร้างอำนาจต่อรองของที่ปรึกษาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่ใส่บทเฉพาะกาลให้สวที่คสช.แต่งตั้ง สองร้อยห้าสิบ คนเลือกนายกได้ แล้วผลักดันให้มีการลงประชามติรับรองรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ใครค้านก็โดนจับไปขังคุก ไม่ต้องเป็นนักกฎหมายหรือนักการเมืองก็รู้ว่าพลเอกประยุทธ์จะต้องลงสมัครเป็นนายกเพื่อสืบทอดอำนาจอย่างแน่นอน วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นช่วงท้ายๆของการจัดทำและพิจารณาความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญ หรือที่เรียกว่าเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญที่ประชุมได้พูดคุยถึงปัญหาทางการเมืองที่ฝ่ายการเมืองซึ่งอยู่ในอำนาจยาวนานเกินไปอาจทำให้มีปัญหาได้ ดังนั้นจึงควรกำหนดให้อยู่ในตำแหน่งโดยมีกรอบเวลาเหมือนกับรัฐธรรมนูญบางฉบับก่อนหน้านี้ที่เขียนไว้ว่าห้ามเป็นนายกติดต่อกันเกิน แปด ปี แต่เพิ่มความเข้มข้นโดยกำหนดเส้น แปด ปีว่าให้นับรวมตลอดช่วงชีวิตที่เคยเป็นนายกมาแล้ว แม้จะเป็นต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องก็ต้องนับรวมกันให้ไม่เกิน แปด ปี แต่ไม่นับรวมระยะเวลาที่รักษาการ คนที่วางหมากตานี้ไว้สามารถดักผู้มีอำนาจได้ทุกคนตามทฤษฎีคานอำนาจของผู้อยู่ในระดับรอง เช่น พวกที่เป็นอำมาตย์หรือเสนาธิการเพื่อใช้ถ่วงดุลกับผู้มีอำนาจสูงสุดให้ต้องวิ่งมาพึ่งพากลุ่มนักกฎหมาย เมื่อเกิดความขัดแย้งและกับดักตานี้ก็ส่งผลกระทบต่อแต่ละกลุ่ม แต่ละคนต่างกันแต่คนที่เป็นที่ปรึกษาอาจไม่ต้องพังไปพร้อมผู้มีอำนาจ เพราะสามารถจะหันไปหานายใหม่ เมื่อทิศทางของกฎหมายไปเข้าข้างผู้ที่จะก้าวขึ้นมามีอำนาจแทน อดีตที่ผ่านมาจะเห็นว่าแม้นายเก่าพังไป แต่ที่ปรึกษายังอยู่กับอำนาจใหม่ตลอดทุกยุคทุกสมัย สอง พรรคประชาธิปัตย์โดนก่อน อดีตนายกชวนเคยเป็นนายกมาเกินหกปีในปี หกหนึ่ง พรรคประชาธิปัตย์กำลังเกิดความขัดแย้ง มีการแย่งชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรค เพราะหลายคนคิดว่าเป็นขาลงของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ขณะเดียวกันผลประโยชน์จากการออกไปเคลื่อนไหวปิดกรุงเทพ ขัดขวางการเลือกตั้ง ในนามกปปส.ก็ไม่ได้ให้ประโยชน์ตอบแทนกลับมา แถมยังมีประชาชนด่าตามหลัง ความขัดแย้งในเชิงความคิดและแนวทางการทำงานของแกนนำในพรรคจึงมีมากขึ้น มีบางคนรวมกลุ่มหวังแย่งตำแหน่งหัวหน้าพรรค เพราะนั่นหมายถึงการที่อาจได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีด้วย แม้ไปไม่ถึงก็ยังได้เป็นรัฐมนตรี สุดท้ายในประชาธิปัตย์ต้องตกลงกันด้วยการหยั่งเสียงแบบ Primary Vote โดยมีสมาชิกมาร่วมลงคะแนนแสนกว่าคน พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผลการหยั่งเสียงเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ปรากฏว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้เป็นหัวหน้าพรรคด้วยคะแนน หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้า คะแนน ขณะที่นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมได้ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบเก้า คะแนน นายอลงกรณ์พลบุตรได้ สองพันสองร้อยแปดสิบห้า คะแนน กลุ่มขวาจัดในพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นแกนหลักของกปปส.ที่คิดจะเข้ามายึดครองพรรคแต่ต้องมาปะทะและพ่ายกับกลุ่มของนายอภิสิทธิ์ซึ่งยังมีบารมีอยู่ดูจากคะแนนเสียงการทำ Primary Vote ก็รู้ว่าเป็นความแตกแยกที่ค่อนข้างรุนแรง ต่างฝ่ายต่างมีพวก ความแตกแยกในพรรคเกิดขึ้นจริงตั้งแต่ระดับกรรมการพรรคและสสลงสู่ท้องถิ่นระดับหัวคะแนน จากนั้นขยายไปสู่มวลชน ผลที่ตามมาคือการแตกออกจากกันตั้งพรรคใหม่นายชวนหลีกภัยถูกปิดโอกาสในการแก้ปัญหาพรรคประชาธิปัตย์ เวลานั้นถ้านายชวนย้อนกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคและเข้าชิงตำแหน่งนายกจะลดความเสียหายให้พรรคประชาธิปัตย์ลงได้มาก แม้ความขัดแย้งในระดับกรรมการอาจแก้ได้ไม่หมด แต่ในระดับมวลชนอาจยังสามารถดึงคะแนนเสียงไว้ได้มากพอควรแต่มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ทำให้ชวนมีปัญหาเนื่องจากเป็นนายกมา หก ปีแล้ว ดังนั้นถ้าไปสมัครเป็นแคนดิเดตนายกจะมีจุดอ่อนที่ว่าถึงชนะได้เป็นนายกก็จะเป็นได้ไม่ถึง สอง ปี ขณะเดียวกันกรรมการพรรคบางคนก็ยิ่งใหญ่มากขึ้น มองไม่เห็นหัวนายชวน หลายคนมองไปที่วิธีการจะเข้าสู่อำนาจ ความแตกแยกทางการเมืองภายในพรรคจึงขยายให้แตกร้าวมากขึ้น ฐานคะแนนตามจังหวัดต่างๆ ก็มีคนเคลื่อนไหวให้ย้ายไปสนับสนุนพรรคอื่น ซึ่งมีอุดมการณ์อนุรักษ์นิยม หรือเป็นฝ่ายขวาเหมือนกัน การพังทลายของประชาธิปัตย์จึงเกิดก่อนการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และต่อเนื่องมาไม่หยุด สาม พลังประชารัฐต้องทลายรังประชาธิปัตย์เพื่อเอาคะแนน พลังประชารัฐรู้ดีว่าตัวเองไม่มีฐานคะแนนเก่ามาก่อนเลย จะไปหาเสียงคะแนนจากมวลชนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็ไม่มีทางได้ มีแต่จะต้องหาคะแนนจากกลุ่มที่มีอุดมการณ์ขวาเหมือนกัน แหล่งคะแนนที่ใหญ่ที่สุดคือพรรคประชาธิปัตย์นั่นแหละ เพราะในการเลือกตั้งครั้งสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แม้อภิสิทธิ์แพ้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรแต่มีคะแนนถึง สิบเอ็ดล้านสี่แสน พลังประชารัฐไม่ได้ตกปลาในบ่อเพื่อน แต่ไปลากอวนในบ่อเลี้ยงปลาของเพื่อน ซึ่งก็ได้ผล เมื่อดูจากคะแนนของประชาธิปัตย์ในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งได้ถึง สิบเอ็ดล้านสี่แสน คะแนน มาถึงการเลือกตั้งครั้งล่าสุด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เหลือคะแนนนิยมทั้งประเทศ สามล้านเก้าแสน คะแนน แสดงว่าคะแนนที่หายไปมากกว่า สิบเอ็ดล้านสี่แสน ลบ สามล้านเก้าแสน เท่ากับ เจ็ดล้านห้าแสน คะแนน จากผลสำรวจการลงคะแนนเลือกตั้ง หกสอง พบว่าผู้ที่ลงให้พลังประชารัฐเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือผู้เปลี่ยนใจมาจากประชาธิปัตย์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งใจจะลงคะแนนให้พลังประชารัฐอยู่แล้ว แสดงว่าคะแนนเสียงของพลังประชารัฐได้มาจากฐานประชาธิปัตย์มากถึง หกล้านหกแสน คน ซึ่งถ้าดูจากตัวเลขคะแนนที่หายไปของประชาธิปัตย์ที่มากถึง เจ็ดล้านห้าแสน แสดงว่ามีความเป็นไปได้จริง ส่วนอีกประมาณ หนึ่งล้านคะแนนของประชาธิปัตย์น่าจะกระจายไปอยู่กับพรรคอื่น เช่น พรรคสุเทพ พรรคเสรีรวมไทย และอื่นๆ ที่พรรคพลังประชารัฐทำได้ ทั้งที่เป็นพรรคใหม่ น่าจะมาจาก สี่ ปัจจัย หนึ่ง ฐานอำนาจคสช.ที่เป็นรัฐบาลชั่วคราว ห้า ปี ทำให้ร่างรัฐธรรมนูญได้เอง กลุ่มกลไกอำนาจรัฐ ซึ่งสนองนโยบายต่างๆได้อย่างรวดเร็ว สามารถกระจายงบประมาณจำนวนมาก ตอบสนองต่อความต้องการประชาชนในพื้นที่ต่างๆ สร้างโครงการลดแลกแจกแถม ช่วยคนจนได้หลายครั้ง สอง การแต่งตั้งสว สองร้อยห้าสิบ คน มาสนับสนุนให้ตนเองเป็นนายก ทำให้นักการเมืองเกิดความมั่นใจว่าพรรคนี้จะได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแน่ การระดมทรัพยากรและหัวคะแนนมาสนับสนุนจึงเป็นไปอย่างสะดวก จึงมีนักการเมืองที่ย้ายค่ายจากพรรคเก่าๆลงมาร่วม แม้แต่นักการเมืองสอบตก นักการเมืองท้องถิ่นและหัวคะแนนก็เอาเข้ามาในสังกัดเพื่อเสริมกำลังอย่างเต็มที่ ด้วยที่พรรคมีเสบียงอาวุธในการต่อสู้ได้อย่างเหลือเฟือ จึงสามารถดึงมวลชนติดตามนักการเมืองเข้ามาสนับสนุนได้พอสมควร หก สุดท้ายก็สร้างกระแสการเมืองที่ต้องเลือกข้าง ทำให้มวลชนฝ่ายขวาเทคะแนนให้พลังประชารัฐ เมื่อเกมการเมืองตกอยู่ในสภาพต้องเลือกข้าง กลุ่มที่เป็นโรคกลัวทักษิณจึงตัดสินใจสนับสนุนให้คสช.สืบทอดอำนาจต่อผ่านระบบการเลือกตั้ง โดยการเทคะแนนให้พลังประชารัฐที่นำโดยประยุทธ์ ซึ่งครั้งนี้มีความเด่นกว่าประชาธิปัตย์ พวกคัดค้านไม่มีการสืบทอดอำนาจ ก็เทไปให้เพื่อไทยและอนาคตใหม่ สี่ พรรคพลังประชารัฐและประยุทธ์ไม่สนใจรัฐธรรมนูญที่ร่างเอง กล้าเสนอนโยบายที่ทำให้ประชาชนสนใจ ส่วนจะทำได้หรือไม่ หรือไม่ทำเลย พวกเขาไม่วิตกกังวล เรื่องเป็นนายกได้ แปด ปี ประยุทธ์และทีมงานก็คิดว่ามีอำนาจบารมีมากพอที่จะแทกผ่านไปได้ แต่มาถึงตอนนี้ปัญหานี้เหมือนมีดจ่อคอ ต่อให้แทงแล้วไม่ตายก็ต้องบาดเจ็บการเลือกตั้งครั้งใหม่ที่จะมาถึง ประชาธิปัตย์พลิกตัวกลับไม่ทันแล้ว เพราะพรรคประชาธิปัตย์ได้เข้าร่วมกับกลุ่มผู้ยึดอำนาจ ปลูกฝังให้ผู้สนับสนุนพรรคชมชอบระบอบเผด็จการ ในขณะที่กลุ่มเผด็จการไม่ว่าจะแตกเป็นกี่พรรคก็บุกไปแย่งคะแนนเสียงประชาธิปัตย์ เพราะตอนนี้ทำไม่ยากแล้ว เนื่องจากประชาธิปัตย์กับพรรคร่วมรัฐบาลมีความแตกต่างกัน ทั้งอุดมการณ์และพฤติกรรม ทำให้ฐานมวลชนประชาธิปัตย์เลือกใครก็เหมือนกัน ผู้ให้ประโยชน์มากกว่าย่อมได้คะแนน การก่อตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติเมื่อเห็นแกนนำแล้ว รู้ว่าพรรคนี้จะไปเอาคะแนนมาจากไหน เพราะเผยแผนที่ลายแทงหัวคะแนนก็มีอยู่ในมือเหมือนกัน ประชาธิปัตย์อาจไม่รู้ว่าตนเองจะต้องลุ้นให้ประยุทธ์หลุดจากตำแหน่งเก้าอี้นายกมากกว่าพรรคอื่น ถ้าประยุทธ์ยังชูธงนำในการเลือกตั้งครั้งหน้า ประชาธิปัตย์ไม่เพียงหมดโอกาสชิงเสียงคืน แต่ยังจะถูกแย่งชิงพื้นที่มากขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ